เด้อพี่น้องบอนมันมวนตอนสนุก โปรดได้พากันลุกย่างมา เดี๋ยวนี้ หมอลำดีฟังเรื่องอย่ามัวนอนบ่หูเรื่อง ให้เห็นตอนคือคืนอยู่ในเรื่องบอนจัง หมอลำดังอยู่ในค่ายดังมา30 ปีไป กลับมาลองอีกครั้งใหม่ แฟนทั้งหลายกะซอยให้ดังได้ เมียละดังเดิม โอ้ยนอ โอ้ยนอ เอ้ยนอ 10 นิ้วน้อมคารวะเด้พ่อแม่พี่น้องที่พวกเรารับฟังในขณะนี้ ผู้ขาย่ายาจำสวนเป็นขาเก่าเตาเลียงของพ่อพญาพมราชแม่นาเทวี เพิ่นมีธิดาสาวอยู่7พระนางนำกัน มีแต่คนสวยสวยงามงาม โดยเฉพาะรุ่นนี้ลูกสาวหลาของพ่อพญาพมราช เพิ่นหักหลายห่วงหลาย หักปานแต่งแพงปานไข่ จนได้สร้างหอปราสาทราชวังให้อยู่สั้นที่7หลายปีแล้วผู้ขาได้เอาบักกำมาเลี้ยงไว้ในเขตอุทยานเพิ่นห้ามนักห้ามหนาว่าบ่ให้ผู้ขาเอาเด็กเล็กเด็กน้อยผู้ชายผู้สอนมาเลี้ยงไว้ในเขตอุทยานของเพิ่น แต่ว่าผู้ขากสิโตนบักกำมันพาบอกว่าพ่อกับแม่มันนี่ว่ามันคนเร็วๆเกี่ยวๆเด้ เป็นพ่อพญาหน้าหมื่นผุดมันว่าพ่อกับแม่มันสั่งมันหลายเอามันใส่แพไหลลองน้ำมาจนว่ามาหอดทาสวนของผู้ขาได้เลี้ยงมันไว้จนใหญ่กาหนาบานแต่ว่าบอกยากยากเบาน้ำบักกำบอกมันไปหดสวนมันก็ไปกินสวนกล้วยสวนอ้อยเดี๋ยวนี้จักมันไปใสหรือมันลักไปสวนอีกล่ะก็บ่จักบอกว่าตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าเด้อกำให้มึงไปหนึ่งเข่าหนึ่งเข่าแล้วมึงไปหดสวนดอกไม้เด้อแต่ว่าบ่ทันเห็นมา สงสัยมิดอ่อนซ่อนเนี่ยมึงมายืนยังอยู่นี่ฮะนี่
กะมากังห่มให้เจ้าโต๊ะข่อยย่านเจ้าดำ
โอ้ย กูละบ่ทันได้งวกหน้างวกหลังกูผัดเลี้ยวมาพอกูผัดว่าแม่นบักกำมันแม่นบักสูงบ่สนะ
โบเล ครับมาน้ำกันล่ะก็บอกกำบอกกำมันไปเรียนอยู่
อยู่ไสบักกำ มันไม่เล่นไส
มันว่าสิไปเล่นขานควายน้ำเด็กน้อย
โอ้ย
ว้าย
กูว่า
หายองอย่านางมึงเอ้ย
โอ้ย ย่า
กูก็ตื่นเหมือนอารมณ์
ตื่นเช้ามาเนี่ยบ่เว้าปืนพี่มันสิตายบ่
ใครเป็นผี
ฮะ
ใครเป็นผี
กับพี่นี่แหละพี่
นี่ โอ้ยบักสันดานก็จะกูสอนมึงอยู่สุมือสุเว้นมึงบ่ฮู้จักกาละเทศะเบ้าบ่ฮู้จักที่ต่ำที่สูง มึงบ่ย่านขี้กากินหัวมึงบอกฮะ
เอ้าย่า สิให้มันกินในหยังกะว่ามันหอบเปล่าเพราะกินมันก่อน
นั่นติล่ะนั่นติล่ะ
ยาวัดดีนะ
เออเอากองไปหันละ
แม่กอง
มึงไปใส่มา
ฮะ
มึงไปใส่มา
ตื่นเช้ามาเป็นหยังคือบ่ไปหนึ่งเข่าเป่าไพ่
นี่กูบอกว่าให้มึงนี่ไปหนึ่งเขา มึงไปใส่มา
ยา ไปสวนชื่อๆนี่ล่ะ
ไก่มึงกับบ่ทันได้เกียเป็ดน้อยมึงกับบ่ทันได้เกียแม่นบอก
เอ้าพระจิเกียหยังมันเกิดแล้วหลังเฮ้าหยา
มึงไปสวนมาติ
แมน
มึงไปสวนใด
ฮะ
มึงไปสวนใด
กระสวนเฮ้าอะไรเนาะยา
สวนนี่มีตั้ง7สวนมึงไปจักบอน
ไปแม่มันเบิด
มึงเอาอีหลีบอก
ฮะ
มึงเอาอีหลีบอก
ว้ายเซี่ยวจะบ่
โอ้ยบักสันดาน มึงไปเฮ็ดจังไดกับสวนฮะ กูเบิ่งปากมึงนี่มึงไปเฮ็ดหยังมา
ยา ยา โอ้ยอย่าสุเว้าหลายให้กำเว้าน้ำดีๆแหน่เว้าซื่อๆก็ได้ยกกึ่งไรอ่ะ
ฮะ ก็แนวกูมันกึ่งเนาะ มึงสิเว้าหยังล่ะมึงสิไปแก้ตัวว่าจังไหนสวนกล้วยสวนอ้อยกูนี่มึงไปเหยียบอีกละบ่กูไปปลูกไม่แล้วมึงไปอีกละบ่ เฮ้อ
โอ้ยฟังก่อนอย่าเอ้ย
บอกกูมาเดี๋ยวนี้ มึงจะตัวได้ กูตบมึงได้
เออ
กูบ่ทันได้ตบ
บ่แต่พ่อว่าท่านได้เจ็บ
เฮ้ยเว้าก่อน
อันนี้ฟังก่อนอย่าเข้า โอ้ย เห็นว่าดำขี้ลี่อย่าเฝ้าขี้เหือไก่นอละยา เห็นว่าดำค่อยลอยอย่าเฝ้าพายดอกเขือเวน บัดบางเหือข้าแกงดำค่อยลอย พอสิได้เจ้าอยู่ซอย โอ้ยขันบ่ได้ซอยอยู่พอสิได้เป็นซอยพาย อุปมาใส่เท้าบ่าวบ่าวนอกาดำเนื้อมีมัมสีดังกาโตหาย
จักเว้าไป
ฝ่ายว่าบ้านดาเจ้าเกิงสั่งปล่อยดาบเป็นยังเอ้ยตลอดองค์บิดาเพิ่นกะคุมเขียดคอยสั่งคอยไม่ดังกัน เหตุมันเป็นจังสันจึงได้ห่างนครเมืองเอ้ย เกิดมาดังคือกาวใส่แพ้สามปองได้มาเนาในห้องน้ำยายอยู่กระท่อม อยู่กระท่อมน้อยน้อยน้อยโอ้ย เจ้า ถึงใหญ่บ้าน ถึงใหญ่บ้านกับทหารสองสามคน เอ้ย เลี้ยงไว้แน่ยาเอ้ยละนาง
ก็จังว่ามึงเว้าเป็นจังศิลกรรมจังว่าญาสิโตนมึงเอามึงเลี้ยงไว้
ยา
มึงก็บอกยากยากยาก
เห็นว่าพักขมเหียนกลางทางเจ้าอย่าเฝ้าเหยียบยำเด้อยาเด้อ บัดว่าฝนตกห้ำคือมือนี่นี่อยู่ในเรื่องเนี่ย บัดว่าฝนตกห้ำย่ำมาถอดหนอดขาวบัดมันเท้าหยอดดัวยังสิได้กินพาตังขิง
เฮ้ย
<laughs> ยา
อุ้ยกำกูจะบอกมึงฟัง
ฮะ เมาหยัง
7 วันที่ 4 วันใดพญานางรุ่นนี้กับเอื้อยเพิ่นเสด็จออกมาเขตอุทยานออกไปเน็ตขาดมือนี่ถึงวันทวน
แม
ห้ามบ่ให้มึงออกไปเขตอุทยาน
่ ยา ยาเอาจังสี่
ฮะ
อัน รุ่นนี้สิมาบ่มื้อนี้
อุ้ยรุ่นนี้เพิ่นสิมามือนี้วันพระ
ให้เขาหน่อยปรากฏโตจักบาทเนี่ยนะ
วาย บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ฮะ
กำ ให้มึงเอาโตของมึงนี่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 โตมึงนี่ เขาไปรีในกระท้อในกระตามึงอย่าหันอวยหนาออกมาให้เพิ่นเห็นเด้อเข้าใจบ่
เบิ่งก็บ่ได้บ่ยา
เบิ่งบ่ได้แม้แต่ตดก็บ่ต้องดม
ว้ายสร้างมาเถอะ
ไปเร็วๆอุ้ยนั่นนั่นเสียงมา
ไปรัดบ่ได้บ่ยา
เสียงมาเร็ว
ไปรัดบ่ได้บ่
นี่นี่มาพี่ มาพี่
เว้ยไปทางหุ่น
มาทั้งพี่อุ้ยหามึงไว้เพิ่นว่าให้ลี่มึงก็ลี่รถมันสิเป็นอย่างนี้ อุ้ยเหลียวบางยางว่าสันว่ามันยำตอก กูสิลี่อยู่ทั้งนั้นนี่ดอก
เอาคือลวงไปพุ่น
บ่มีไม้เว้า หมอลำสี่คนถือไม้คนละอย่าง เนี่ย
อุ้ยมาเบาแห้งแต่เนาะ
คอยย่างไปหันถือกินคือผู้ชาย
ว้ายนี่อย่าเบาแห้งหลายพญานาง
ยา
เว้าหลายหลด
เป็นหยังคือเอิญนั่นขาดแท้
ว้ายขอโทษขออภัยเซิร์นขึ้นนางทั้งงานยาซะก่อนเอาสมาหายเถอะเนาะหันนี่
ขอยสิย่างไปอีก
โอ้ยจะพาออกไปสิไปหยังหัน
ไปบ่ได้สมอง
ไปยัง ไปบ่ได้ทั้งเฮือนหัน
รุ่นนี้กับมาเด้
ใส่ล่ะ
เฮ้ย เบิ่งเอาโลดเอาต่อเลย
ใส่คือบ่เห็น อุ้ย
มีความผิดบ่ต้องเฮ็ดหน้าสอนหลอนแบบนั้นดอก
เอา
เคยอยู่บ่ไปเบิ่งสวน
เอาด่าเถียนห้องบัน
สวนพวกเอื้อยใหญ่น่ะดีเบิดบัดสวนรุ่นนี้มูลกระจายเพ่มา
เอา
เห็นบ่หนาอึ้งตึงเออถือไว้เนี่ยกระตาหากินหัวมึง
เอา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าใคร
อุ้ย
ปกติหน้ารุ่นนี้กับใครอยู่แล้ว เห็นบ่เนี่ยเครียดแห้งบ่ หน้าเฮ็ดจังไดจะให้สวนรุ่นนั่นมุนเบิด
โอ้ยมาให้เทโอ้ย
โอ้ย เฒ่าแล้วยังสิเฒ่าอีกเนาะเจ้าน่ะนะเอารุ่น
มันอย่าหายแห้งหลาย
อาศัยเฮ็ดนางง้อไหลลานางง้ออยู่แล้ว
ยา
ขอโทษพญานาง
ยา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 
ยา ยา
ย่าเฝ้าสวนรุ่นนี้จังใด
เอ้า
ปัดสวนพวกเอ้ยนี่ดีเบิด สวนรุ่นนี้มุน
โอ้ย
บ่มีอีหยังสิเหลือเลย
โอ้ยบ่ต้องตกอกตกใจดอกวังเวทนี่ฝนกับลมมาเบิดแห้งมันกระมุนตัว
รุ่นนี้บ่ยอมเด้อแบบจังสี่
ไปบอกพ่อโลดไปบอก
แมน
โอ้ยว่าโอ
รุ่นนี้สิ
พ่อจังไหนเนี่ย
เด้อ
เสียงผู้ใดยายลา
โอ
โอ้ย
เอ้ยลาเอ้ยเล่
ว่าเลี้ยวบักกำมันสิแขดแลด
เสียงยาย
โอเดสาวเหนื่อย
ออกเสียงออกมา
ขันผู้จบจังน้อ
ยายไปเบิ่งกันน่ะเสียงผู้ใด
ง
มาเสียงมวนแท้
ขันผู้รำจังน้องสั่งบ่ไปเกิดกรรมแถวบทดาคำคอย
โอ้ย
เอ้ย
อายเหลียวซองเดละลา
เอ้ยลา
โอ้ยได้ยินเสียง
เอ้ยเล่
สั่งมาเกิด
แลนออกมา
ไปซ่อม
อยู่พี
ซ้ำ
มึงอีกกันนะ
่
ตายแล้วตายแล้ว
สั่งมาเกิดอยู่พี่โอ้ยตนอายซองบอกเห็น อาย
เสียงผู้ใดสมผิดปกติแท้
ใจสิหลุดสิขาด
มาสู่มือบ่ได้ยินเสียงผู้สอนล่อนไส้เมื่อนี้นะคือเสียงออกมาแต่นี่แหละจ้ายายาจ๋า
บ่มีดอกบ่มีดอกเสียง
ไอ้รุ่นนี้อย่าใส่อีกสปอย
เออเด้
โอ้ย
โอ้
มาคือสอดไปใส่เขาเนาะบัดนี้เนาะ กิ่งคุมลุมคุมลุมออกมาหนีซะเนาะฮะนี่เนาะ
โอเด มียา
โอ้ยเนาะ
เสียงไอ้นอมาอยู่ใน
บ่มีดอกไปทั้ง
สั่งมา
ยาเสียงมวนหลาย
ว้ายไปเบิ่งบ่ได้ ยาเหี่ยวใส่บอน
ลุ้นอยากเห็นลุ้นอยากพอ เสียงไอ้นอ มาสร้างบ้านเทเด โอ้
ยาเหี่ยวใส่บอนเมื่อคืนเหม็นเหี่ยวอยู่ในหันอยากเข้าไปในห้องนอนยาดิ
ยาจ๋ายา
ฮะ
เสียงผู้ใดยา
เสียง
อันนี้ฟัง
วิทยุ
เอ้ย
ก่อนสาวดุนเอ๋
เอ้ ย ยังย
จัก อีก
รุ่นมาอ่อน
ย
แล้วอีกแล้วกำเวทเอ้ยนอ
ซ้อนแท้
เดี๋ยวไปซ้อมเบิ่งให้รุ่นแนว
มีดอก
พี่นี่คนขี้ไล่ลิงอยู่คือกบดอกคำเอ๋ย เห็นคนมาปอมปีแหลมดอกลงน้ำ
เสียงวิทยุ
มันเสียงปวดเปลี่ยนปวดเปลี่ยนอยู่น้ำยานี่ละ
งามลาย เด
ตัวนะ
บ่มี
ให้ไปเบิ่งได้บ่ยา
บ่เสียงวิทยุ
งามทั้งหัวงามทั้งหางามทั้งขาดอกทุนแข้งข้อกะกลมดอกแดงข้อปานแต้มดอกแตงออก พี่นี่เพียงในเบ้าลีอยู่แต่ฟ้าพุ่นแล้ว
โอ้ย
พี่อยากกินนางมาแต่อยู่ในสวงอ้อย
โอ้ย
เจ้าผู้สมสะเหลาซอยเสาลุดนี้สีสงาม
กูอยากเตะปากมันเบา ใหญ่มันเป็นแต่ใส่ได้
คำเอ้ยคำหากไม่ได้กำกาอยากนอนน้ำอีน้องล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 องเบิ่งนี้
ยาปวดเหี่ยว
ได้ปอดาง
เมื่อซะยาปวดเตา
ได้ละนางโอ้ย
ว้าย
แม่นหยังอยู่ในหัน
โอ้ยน้อ
หมาเสียงหมา
ง โอ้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 ย ละนาง
เอ้ยเห็นบ่เอ้ยกำลังซองหาอยู่
ล้นเอ้ย
ถอยรุ่นถอย
ว้าย
ถอยลาถอยถอยเดี๋ยวเอ้ยสิไปเบิ่งเอง
ว้ายไปเมืองผู้ใด
เอา มาหวงแท้
เสียงหมามันเห่าอยู่ในหัน
หมาจังไหนคือเบาคือคน
มันสิสวบกบมาหมาดำไง
หวาย มันกัดจะบ่ยา
กัดแล้วเนาะ
มันโตใหญ่บ่
อุ้ยตัวบักใหญ่ดำตัวบักใหญ่ดำปื้อเลย
หวาย ว่าสัน
เมื่อ
อันนี้ละยาเอ้ยยา
อุ้ยยังมาเบาอีก
ยานางเอ้ย โอ้ ย โอ้ ยน้อง
บ่มีดอก
อันนี้ละยาเอ้ยยา เสียงไอ้นอมาอยู่ใน สั่งมามวน
อุ้ยจะเป็นมาโสมาสัตว์
ใส่ของหวานหมอไม้มาเทตั้งแต่ใส่ แม่ยาเอ้
หมาอยู่ในหันมันสิเลนออกมา เมื่
โอ้ยได้หนอหรือว่าเทพแก่นไทยเพียงสักสวงแปลงกายมา
ยาปวดเตา ยาสิห้อยดอกไม้ไปให้ดอก
ปนองทางไต คอยให้เขาหล่อ ว่าจะบอกรุ่นเอยานางเออ เออ และไม่รอเสียงไอ้นอแท้แท้
จะมันมาอยู่ดน
มาจ้าว่าโอ
มาโสมาสักกูบ่แล้วจักเทือ อุ้ยหนอ
สั่งมนลายแน่นอ โอ้ยนายนาง
เสียงผู้ใดเป็นหยังคือเบาๆกับรุ่นนั่นน่ะ ว้าย
เมนอยู่บ่เอ้ย
มาสุมือสุเว้นบ่เคยเห็น
รุ่น มันนี่มันแปลกแปลก เอื้อระย่านหา
ว้าย
เดี๋ยวนี้แหงหมาว่อหลายเอื้อสิเมื่อก่อนได้สันเด้อ
โอ้ย
โอ้ยลุงเหนื่อย
ปลาเฮา
โอ้ยลุง
จัก
โอ
หมายังคือเอิ้นรุ่น
้ ย
ฮะขั้นขา
แล้วพอแต่เลียวเห็นหน้า
งานเก่าให้ยาก
เจ้าผู้รวดในตาเจ้าผู้แก้มเปิ้นเวินเฮ็ดจังได้เด้ร้องจังสิได้ยอดสู้บ่นอนซ่อนคมคะเนย
เมื่อ ยาสิห้อยดอกไม้ไปให้ดอกเมื่อซะก่อน
แล้วบ่เป็นพี่เมาเยยตีตะเลยหัวควันทองแล้ว เว้าทั้งนวลจะล้นปานสับนี้สีปอปานทองคำพี่นี่ดำคือต่อบ่ได้ยอดอกเด้อน้อง
เสียงวิทยุ
ท้องเอ่ยท้อง
วิทยุตามสายลม
อาย
อยู่นี่คักๆเลยนะ
อ๋อมันบังเอิญซื่อๆดอก
โอ้ ย ท้องเอ๋ยท้องเจ้าผู้ทองอยู่ในเบาหล่อลบเอาดอกคือเสียนอายเวียนมาพบพ่อเวียนน้องจะแม่นบุญ หรือว่าซาดก่อนพุ่นล้วนเน่าอยู่สวงสวรรค์พุ่นแล้ว
โอ้ยเนาะ
จังเป็นกายลงทันดอกพี่ไส้ให้ตายย้อนหรือว่ากินนาลี หรือว่ากินนาร้อนก่อนเสด็จกายลงมาต
เมียนเลยล่ะ
แลนขลาดออกมาซะเนาะ
ำนางพญาหงคำ
รุ่นสมามักเสียงนั่นไหลเทเอ้ยมวนกับมวน
บอกกาดำคือจังอายได้นอนสอ น
บัดนี้รุ่นสินอนหลับบ่หนอ
ยานบ่สมเสาลุ่นอา
โอ้ยเนาะ
ย
รุ่นสิกินหอดเสียงที่บัดทีนี้นะ
บ่เมื่อจักเถื่อ
โอ้
อีดีได้ยายล่ะ
ย
เมื่อสักหน่อย
ละนา
ยา
ผู้ขาใจบ่ดี
โอ้ยฟาดมึงได้รุ่นเด้ย
เอ้ย
เออ
เอ้ย
ลุ่น
หมาหยังคือบอกเป็นตาสร้างตายแท้
เอ้ย
เมื่อผิดปกติ
โดยขน่อยเมื่อ
เอ่ยว่า มันหลายคนปะเนี่ยมันการประทนแต่สิฉีดยา
ให้รุ่นสั่งยาก่อนยา
โดยขน่อยเมื่อซะ
ให้รุ่นเมื่อบอก
เมื่อซะสินนาสิห้อยดอกไม้ไปให้ดอก
หอยงามๆเด้อ
โดยขน่อย
อย่าลืมเด้อ
โดยขน่อย
จ้ากะสันรุ่นจะกลับบ้านกันเด้อยา
จ้าจ้า
รุ่นสิไปทาหอยดอกไม้งามๆเด้อ
โดยขน่อยไป
จ้า
เมื่อซะอุ้ยสาธุเมื่อตะเถื่อเน่เฮ้ย
ยา
เอ้าอีกแล้วอุ้ย
ไอ้ลืมค่ะลืม เอาลืมตะเนาะ
เริ่มอีหยังขน่อย
ยาจ้า อย่าลืมเด้อหอยงามๆถ้ายาหอยงามไปที่นี่รุ่นกับสิมีรางวัลให้ดีเทียน
ที่
แมน
โอ้ย
เอากับแมนตะเนาะถ้าหอยงามถ้าหอยบ่งามกับบ่ให้คือเก่านั่นล่ะ
โดยขน่อย
จ้า
บอกยาพอในว่าคือทอดบ่ได้ไปหายาพอจะเถื่อ
ยา จ้า รุ่นเมื่อกันเด้
โดยขน่อยเมื่อ
อ จ้า
ลุน โอ้ยลาเอ้ยยืมดาวมาขอฝันเลยได้อลา
โอ้ บักสันดานเอ้ย
ลุนเอ้
โอ้ย
ยลุนจ้าลุนจ้าลาลุนมือนมาจากไอ้นี่ได้อลาโอ้ย ญา
มึงมาหนีมึงมาหนี มึงมาหนี
ญา แม่ยัง เรือแมบแล้วยา
อยู่ใส
ฟังหันแล้ว
เออเรื่องแม่แล้วกูจะเอาฝ้าผ้าหัวมึงอย่าหนี
โอ้โทรทัศน์ขาวดำยาคือใหญ่
นี่ละกูที่เบอร์หนามึงไป
เออ
บ่ให้มึงเห็นหู เฮ้ย กูบ่ทันได้เบอร์สมัครสันดาน
แม่นบ่ยา
สมองหนาปัญญานิ่ม
ว่างหันหมดรุ่นนี้
นี่ละรุ่นนี้
ไอ้สำกับขน่อยเลยคือกันปันซีนสองตอน
คือแบบใด
เนื้อคู่
จะเป็นมึงเบาจะเป็นมึงเบา เบาว่าเบิ่งแต่ละรูปเจ้าของ
ฮะ โอ้ยอ่อนซ่อนเลยยางามงามจะสีตดเหม็นอยู่
โอ้ยตดเพิ่นน่ะบอกมึงบ่ได้ดมดอก
ฮะ
มึงบ่ได้ดมมึงบ่ได้ดม
ปานนั่นบ่ยา
กูว่าแล้วตัวกูว่ามึงอย่าขลาดออกมา
เอ้ย
ขลาดออกมาซ้ำมัวมัว คันมึงออกมาวิดบาดเดียวกูคอขาดเพิ่นไปบอกพ่อเพิ่นมึงเอ้ยมึงเอ้ย
ข้อขาดได้กินข้าวได้บ่ยา
กินน่ะเนาะเขาแจก
นั่น
โอ้ย
ยา
มึงทากูอยู่นี่เด้อ
ฮะ
กูสิไปเก็บดอกไม้มาตืมอันเก่าของกูนี่มันบ่ทันพ่อนี่
อ๋อ
กูเก็บมาไว้นี่
เก็บดอกไม้บ่ยา
นี่ มึงอย่าเล่นนะ
นี่ก็ดอกไม้เด้นี่
เออ เดี๋ยวกูจะไปเอามาตืม
เอากำ เราไปเก็บดอกไม้ กำ กูว่ามันห้อยแบบใหม่บางในหน้าห้อยแต่แบบเก่าบ่ได้รางวัลจักเทื่อ
ยาห้อยเนี่ยบ่ได้รางวัลจักเทื่อ
แม่น
บัดนี้กูสิห้อยเบิ่ง
เออห้อยบ่
ต้องห้อยไปตัวทีบตัวแดนเลยเนาะ
โอ้ยบ่แล้วห้อยเป็น
ลังเทื่อ
คันห้อยให้มันมีไอเดียเนี่ยจักหน่อย
ห้อยกะฮี่อยู่บ่
วะ
บ่ฮะ
ห้อย หามึงห้อยบ่เป็นก็อยากห้อย มึงเห็นบ่เครื่องซักผ้าเขามาวังหัน
ไป
มีแต่รุ่นใหญ่ๆ
เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำนี่บ่
เอ้ย
เอาสิ
มึงสิห้อยหรือ
กูสิห้อยดอกไม้
นี่มันรุ่น
เอาดีฟังก่อน ได้จอยเอ๋ย
โอ้ยมาคืองัวแบะแท้
<laughs> อาสิลิมุกูขยงกุยแกงสนไม่สม <laughs> เท่ากระจับเอาได้มาลามาสวมสอดห้อยเป็นดวงดอกย้อห้อยเป็นกอดอกซ้อนเอาไปให้ดอกบอมลุ้น จับดอกบานมาสุบเข่าดอกจีจวมมาสุบใส่ห้อยเป็นดวงดอกไม้เอาไปให้มอมพอดัง ห้อยหูบหนึ่งเป็นหูบเจียบินมาไวมีไวได้ละนัง
เออดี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 
แม่นบ่
เออ
คือบ่
คือครับ
ห้อยหูบสองเป็นหูบไก่บินมาวีวนวีวน
อันนี้ก็ดี
คือบ่
คือ
ห้อยหูบสามเป็นลบของดวงบ้านเฮือนซานขาดพ่อแม่ดอกคำเอ๋ยขาดญาติพี่น้องดอกวงเสือคอยบ่มี
โอ้นี่มันโศกเศร้าเว้ย
ห้อยหูสีคือจะล้นนิลายังแวนยังมีผมพูดแล้ว
เออ
คอยหูผา คือกาวดำกำนมปากจองดมโอ้ยเลียอ้อย
ว้าย
กล
วันนี้เอาออกช้ากูว่ากูย่านถือประหารชีวิต
แม่ ฮะ จังสี่แหละ
บนมือกาดำกำ
บัว
กูเอาเข็มไฟฟ้า
ฮะ
ย่ายานี่
เฮือน ผู้ใดวะ
บ่เคยได้จ้า เถื่อเรื่องวัน เอ้า บี
มันใกล้กัน
กูหาเข็มหอบเพื่อน
ยา
หาเข็มดวงเดียว
บ่ต้องหาดอกยา
ฮะ
มาเบิ่งพี่น่ะ
เบิ่งหยัง
พี่นาเข็มเนี่ย พี่
อันนั้นมัน
ยา
เข็มแม่มึง
เข็มอยู่พี่
นี่ทะลึ่งกูหาเข็มกูไม่ได้หาแนวนั่นบักสันดาน
โอ้ย
มึงมากูไม่ผัวมึงที่มาเบาไปตัวทีบตัวแดนหมดเดี๋ยวนี้
หยอกเจ้าเล่นล่องใจเจ้าเบิ่งดอก
มึงอย่าไปหยอกแนวนั้นหยอกย่าน มันบ่แม่นเข็มได้นั่น
แน่
ลูกสูบ
แน่ ผู้ใดสันห้อย ฮะ
ฮะ
ผู้ใดบอกมึงห้อย
อ้ายนี่แหละห้อย
นี่ทะลึ่งทะลึ่งทะล้วน
ดำกำนี่แหละยา
เอาออกกูบ่เอามันดำ
ฮะ ยาเอ๋ยห้อยหูบหนึ่งเป็นหูบเจียวินมาวิไววิไว
นั่น
เจ้าเบิ่งในนี่ ห้อยหูบสองเป็นหูบแต่ปิดมาวิบอลวิบอล
โอ้มึงหอยมึงหอยยังคือหอยได้หลายหู
เอาลองเบิ่งหน่อยยา
บุย
ห้อยหูสามเป็นคือคนหลงบ้านหวนสารขาดพ่อแม่ยังเอ้ยขาดญาติพี่น้องพงซื้อ คอยบ่ม
เอามึงคือจักหอย
ี
มึงหัดมาแต่ใส
ห้อยหูเสีย คือจังล้นดีล่าแยงแบนน้ำมีผมเดลาลา
อ้าว มึงคือวาดมโนภาพ
ห้อยหูผาคือกาดำกำนมจองดมเอ้ยทางเอ้ยแก้มเอ้ย
กูบ่ดีใจหูนี่นะ
เนี่ย เอาไปเคยได้เงินเคยได้รางวัลบ่
บ่
เงินบักข้อบักแค่เคยเห็นนะมึง
บ่ โอ้ยกูย่านกูบ่ได้
เนี่ย อันนี้แหละอันนี้แหละถ้าไปปุ๊บนี่ถ้าแม่นได้วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเด้อเงินเข้าวัด
นี่นะ มึงหวังว่ามึงสิได้รางวัลสันบ่
แม่น
โอ้ยบ่แม่นกูสิบ่ถือข้อขาดมาซะบ่นอบาด
เว้ยเดี๋ยวมึงคือผีภาษามาเขาเพื่อหลายเทื่อเลย
โอ้ย
ยังจะไปญาติอยู่ เอาเนี่ย
โอ้ย เอาไปว่าสองกระตานนะ
เอาไปถึงสองกตานี่ละ
โอ้ย โอ้ย
ฝ้าไปฝ้ามาได้ยาเด้อ
โอ้ย โอ้ยกำ
ฮะ
กูบ่ดีใจตรงที่หูบที่หามึงว่า
เป็นหยัง
กูย่านเนาะ
ย่านหยัง
มันบ่ดี
โอ้ยตัวนั้นแหละมันสิได้รางวัลเนี่ยเฝ้าไปเนี่ยเป็นหยัง
โอ้ย
อีหยังอีก
กำ
ฮะ
คันมึงบ่เห็นยามามึงมาเขาไว้เฮ็ดข้าวปุ้นเด้อ
เว้ย ไปโลดยา เสื้อกำนี่คำว่าเสื้อกำนี่เสื้อหมาจ้ะ
นี่กำ
ฮะ
คันหายาตายนี่กูสิบ่ย่านพี่หลอกบ่
มีแต่พี่หลอกที่ญาติเจ้า
เอาแม่นสมบ่
เดี๋ยวเบิ่งหน้ามันคือพี่หลอกเลย
ไปยาไป
เอาไป
ไปยา
คันข่อยเหลียวขึ้นฟ้าเห็นแห้งทืนข่อยสิมาเขา
เออ